สวัสดีครับสามเณรรูปนี้มีชื่อว่าอย่างไรครับ
ผมชื่อสามเณรศรีราชผามะนาวครับ
แล้วชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่ออันหยางครับ
อันหยัง
ครับ
เป็นชื่อที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วภูมิลำเนานี่มาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดชัยภูมิครับ
อำเภอ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ บ้านห้วยยางดำ
อ๋อแล้ว สาเหตุที่ได้มาบวชนี่คือเพราะอะไรครับ
พ่อเคยบวชที่นี่ครับ ก็เลยอยากให้บวชตามครับ
อ๋อถือว่าเดินตามรอยพ่อนะครับ
ครับ
แล้ว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นอะไรยังไงครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ
แล้วทางบาลีนะครับ
บาลี12ประโยค12ครับ
อ๋อ มีคติประจำใจอะไรยังไงครับ
คติประจำใจของผมก็คือ ปัจจุบันสำคัญกว่าอนาคตครับ
เป็นคติที่ดีนะครับ แล้วความฝันสูงสุดของเราคืออะไรครับ
อยากเป็นวิศวกรครับ
อยากเป็นวิศวกรนะครับ
ครับ
นี่ก็คือ สามเณร อย่าง
ศรีราช
ศรีหราชผามะนาวนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอั๋น ก็นี่คือคำแนะนำตัวของเขานะครับ ขอบคุณครับ